จำนวนเงินด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์นะที่ได้อาราธนานิมนต์มาจากวัดต่างๆแล้วก็ รวมไปถึงญาติโยมนะที่ กำลังเดินทางมานะร่วม ทำบุญ แล้ว
ภาษาที่ชวนกับพวกเราชาวทีมงานและกันขอบคุณกันแล้วกันนะครับสายบุญสายท่านสุภูสุขคนกันแล้วกันมาเอาบุญน้ำกัน
นะ อร่อยลิ้นนะทานแล้วอร่อยลิ้นนะ ก็ เลือกเลยนะคุณโยมนะ
สารเรื่อยๆกันแล้วกันครับผลงานเพลงช้าๆกับพวกเราฮะในช่วงนี้
เลือกดูเลือกหา เลือก ชี้เลือกทานได้เลยนะตามสะดวกตามสบายตามอัธยาศัยนะ ตามอัธยาศัยของเราเลยนะคุณโยมเขียนชื่อนะคุณโยมเขียนชื่อลงชื่อไว้แล้วก็ลงจำนวนปัจจัยที่ร่วม ติดต้นพระป่าด้วยนะ ปรับปรุงปรับปรุงจิตของตัวเองนั้นให้สูงขึ้นแล้วแต่ญาติโยมท่านใดที่ยังทำแล้วนะยังติดในบุญกุศลของตัวเองโอ้นี่บุญกูเฮ็ดเด้นี่บุญกูเฮ็ดเด้อย่างนั้น บุญท่านบอกว่าทำแล้วนะอย่ายึดติดนะอย่ายึดติดถ้ายึดถ้าติดแล้ว มันจะถอนตัวออกยากก็คือ หลง ไปในบุญของตัวเอง นะก็คิดว่าบุญที่ตัวเองทำนั้นนะมันยิ่งใหญ่มหาศาลเหลือเกินนะมันยิ่งใหญ่มหาศาลเหลือเกินใครนะจะแตะต้องบุญของตัวเองก็ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นะคุณโยมนะมันไม่ใช่หลักนะของทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้ยึดติดนะในสิ่งที่เราทำไปแล้ว ทำไปแล้วก็
เราเคยใจเศร้าสำน้อยคอยหอมหอม
ตามีหูจมูกนี่ครบสมบูรณ์สามสิบสองประการนี่
ต้องจากพี่น้องพ่อแม่ที่หา
ก็เพราะบุญทั้งนั้นนะ ไม่ครบก็เพราะบุญ
มาไกล ห่าง
ครบก็เพราะบุญ
เมือ งหลวง
ทำไม่เติมไม่เต็ม
คนเมาว่าช่างแสนกว้าง
ทำให้มันเป็นเสนียดจันไรกับตัวเอง
กลัวจะหลงทางหลงคำเว่าทำให้ช้ำใจ
มันก็เกิดมาไม่ครบสามสิบสอง นะก็ทำ ให้มันเติมมันเต็มให้มันเอิบอิ่มในจิตในใจของเราเนี่ยเกิดมาก็ครบสามสิบสองประการ
คอยจับไฟผูกแขนแม่มัดข้อมือให้มีโชค
นะ แขนขาไม่หักไม่ขาด หูตาไม่บวมไม่บอด
วันที่ลูกน้องต้องไปหากินเพียงเดียวดาย
นี่มันเป็นอย่างนี้นะเรื่องบุญนะ ถ้าจะสาธยายถ้าจะพูดกันเป็นวันก็ไม่หมดนะ
บ้านเฮา คือทอดและใจมันหาย
หมด นี่ คงไม่มีเวลามานั่งฟัง
กอดกระเป๋าแนบกายก้าวลง
ที่
มานับถึงกราบ กราบ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังภันเต
อ่าเดี๋ยว จะเฝ้าจ่ายตังค์เด้อ เพื่อเขาบ่ได้สิจ่ายตังค์ฟรีเด้ เออเออเอาเอาตังค์ใส่ตู้เด้อใส่ตู้บริจาค อ่าสอบมาเอาอยู่นี่เด้อสอบ ฮะ พอมาจากบ้านใช่ไหม อ่าเอามาจากบ้านดีแล้ว ครับก็มีคุณนางรัศยานะครับลุงหยำนะครับ น้ำเดิน แซกบ้านแดงนะครับ รวมบ้านดอนก๋วยเตี๋ยว แซ่บนะครับดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณคณะทีมงาน นะครับสำหรับผู้ ใจบุญใจกุศลวันนี้ได้นำ อารมณ์ทานมาร่วมกับทางวัดสามัคคีพัฒนาราม นะครับ
ครับที่ได้นำโรงทานมาร่วมด้วยช่วยกันกับทางวัดสามัคคี ปีนี้นะครับและทุกครั้งนะฮะที่ได้มีการประกอบพิธีบุญต่างๆนะครับทางวัดสามัคคีต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณท่านผู้ช่วยงาน นะทุกคนทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ เรียนพูด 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 กินข้าวยัง ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับท้ายขบวนกำลังจะขึ้นศาลาการประเรียนแล้วนะครับสำหรับท่านที่ถือข้าวสารนะครับที่ ได้นำมาร่วมบุญนะครับ นำมาตักบาตร นะให้กับพระคุณเจ้านะครับมาร่วมบุญกับทางวัดสามัคคีพัฒนารามตอนนี้ นะพระคุณเจ้านะครับท้ายขบวนใกล้จะขึ้นศาลาการประเรียนแล้วนะครับ